สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะคะ ช่อง Venus Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงนะคะ ให้กับชาวราศีกุมนะคะ หรือลัคนากุมก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ วันที่ของเราแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงทั่วไปนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ ค่ะนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีกุมนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนี้นะคะ ดวงจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ราศีกุมนะคะ เป็นราศีหนึ่งที่มีการเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่อาจจะบางคนอาจจะมีการเริ่มต้น ชีวิตใหม่ในเรื่องของความรัก มีการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงตั้งแต่อาจจะเป็นช่วงต้นปีแล้วแหละนะคะ ที่คุณมีการริเริ่มมา แต่จังหวะในช่วงช่วงของกุมมีนาคมเนี่ยเป็นจังหวะที่โดดเด่น ใครที่ยังไม่ ไม่เริ่มก็จะได้เริ่มนะคะ มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของการงานนะคะ โดดเด่นนะคะ เลยทีเดียวในเรื่องของการงาน มีเกณฑ์ได้เริ่มงานใหม่ มีเกณฑ์ได้ ทำธุรกิจใหม่ๆก็ได้ หรือบางคนมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ การเงินมาจากการงานนะคะ โดดเด่นนะคะ เด่นมามาคู่กันเลยนะคะสำหรับชาวราศีกุมในช่วงมีนาคมนี้นะคะ เด่นมากๆในเรื่องของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แล้วได้เงินเข้ามาเยอะนะคะ เป็นกอบเป็นกำนะคะ ประสบความสำเร็จ ใครที่อยากทำอะไรในช่วง มีนาคมนี้เริ่มได้เลย เป็นจังหวะที่โดดเด่นเลยทีเดียวนะคะ การลงทุนธุรกิจใหม่นะคะ แล้วก็เป็นการเหมือนกับ บางคนอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆหานะคะ รายได้เสริมเข้ามาหรือได้รายได้หลักนะคะ เข้ามาในช่วงมีนาคมนี้คุณจะประสบความสำเร็จสูงมากนะคะ แล้วก็ได้เงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวกับการเงินหรือนายหน้าต่างๆ ยิ่งโดดเด่นนะคะ จะได้เงินแบบฟุกๆนะคะ ไม่คาดคิดนะคะ อยู่ดีๆก็ได้นะคะ อย่างเช่นบางคนนะคะ อาจจะโพสต์ขายนะคะ ที่ดินขายบ้านขายรถ ไม่คิดว่าจะขายง่ายขนาดนั้นนะคะ พอโพสต์ไปอยู่ดีๆก็มีคนมาซื้อง่ายๆซะงั้นนะคะ ก็ถ้าเป็นในเรื่องของนายหน้านะคะ ถ้าทำงานเกี่ยวกับนายหน้าไม่ว่าจะเป็นนายหน้าใดๆ คุณมีเกณฑ์ได้ในช่วงมีนาคมนี้จะได้เงินเก่าหรือเดินเงินใหม่ในเรื่องของการเป็นค่าคอมมิชชั่น ค่านายหน้าต่างๆนะคะ เป็นก้อนใหญ่ด้วยนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ใครที่รองานอยู่ในเรื่องของคนที่ว่างงานก็จะได้งานในช่วงมีนาคมนี้นะคะ แต่บางคนถ้าทำเกี่ยวกับงานราชการ ข้าราชการอาจจะได้ในเดือนนี้ แต่อาจจะได้ทำในเดือนถัดไปหรือ อาจจะกำหนดอีกทีหนึ่งโดยโดยที่ยังไม่ได้ทำแต่ก็มีเกณฑ์ได้นั่นเองอย่างเช่นการสอบแข่งขันต่างๆก็ได้บางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะหมายถึงว่าอันนี้อาจจะไม่ได้เดิน เดินทางในในกระทันหันด้วยช่วงโควิดนะคะแต่ถ้าใครทำวีซ่าหรือทำเรื่องที่จะไปต่างประเทศเนี่ยถ้ายื่นเรื่องไว้ก่อนเนี่ยมีเกณฑ์ผ่านมีเกณฑ์สำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะในช่วงมีนาคมนี้นะคะก็ถือว่ามีเกณฑ์ได้เดินทางอยู่นะคะถ้าอยู่ในในประเทศหรืออยู่ในจังหวัดที่ไปได้มีเกณฑ์ได้ไปอย่างกระทันหันนะคะแล้วก็มีเกณฑ์เหมือนกับคาดหวังอะไรไว้จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเดินทางนะคะต่างที่ต่างแดนต่างแดนไกลนะคะไม่ว่าจะเป็น คนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็มีเกณฑ์ได้ไปนะคะแต่จะช่วงจังหวะอาจจะต้องรอหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ บางประเทศก็ยังปิดอยู่นะคะถ้าถ้ารอในช่วงจังหวะที่เปิดก็มีเกณฑ์ได้ได้ไปอย่างแน่นอนนะคะคุณมีเกณฑ์ได้ไปจากประเทศต่างแดนหรือบางคนมีเกณฑ์ได้คู่ต่างชาติก็ได้สำหรับใครที่ยังไม่เคยไปหรือยังไม่เคยคุยนะคะสำหรับคนโสดเนาะค่ะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะก็พูด ก็ก็พูดไปคู่กันแหละนะคะมันมันดีนะคะช่วงนี้เป็นดีถ้าใครมีปัญหาในในเรื่องการงานผ่านๆมาก็จะสามารถแก้ไขผ่านไปได้แล้วผ่านไปได้ด้วยดีด้วยนะคะคุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณมีเกณฑ์ได้งานที่ หวังและรอคอยนะคะจังหวะโดดเด่นมากๆในในเรื่องของการงานในช่วงมีนาคมนี้การงานดีการเงินก็เลยดีไปด้วยนะคะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนมีเกณฑ์ได้เงิน จากการ รอคอยมีเกณฑ์ได้เงินแบบฟุกๆอย่างไม่คาดคิดก็ได้เช่นกันนะคะบางคนมีคนอื่นให้นะคะหรือบางคนมีในลักษณะของการโชคโชคแบบในการการที่เสี่ยงหรืออะไรแบบ ที่คุณไม่คาดได้คาดคิดอะนะคะที่ไม่ได้หวังอะมันจะได้ส่วนมากจะเป็นแบบนั้นนะคะ ในเรื่องของความรักคนโสดนะคะก็ถือว่าอยู่ในช่วงจังหวะที่ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคะเพราะว่าช่วงนี้คุณอาจจะไปโฟกัสที่ที่งานที่เงินมากกว่าเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเหมือนเหมือนขาขึ้นของคุณอะนะคะความรักคนโสดเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะดูนิ่งๆนะคะคุณคล้ายๆกับว่า อยู่อยู่โสดๆแล้วรวยอยู่โสดๆแล้วสวยแล้วหล่อดีกว่านะคะเพราะบางคนอาจจะผิดหวังมายังไม่นานนะคะอยากอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวแล้วมันสบายใจกว่าอยากทำอะไรก็ได้อยากกินอะไรก็ก็ได้อยากไปไหนก็ไปอะไรเงี้ยนะคะเหมือนคนที่ที่ ที่หวงความโสดอยู่บางคนอาจจะมีคนเข้ามาคุยแต่ไม่ไม่ใช่สเปคหรือบางคนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่เลือกเยอะอะไรเงี้ยนะคะก็เลยดูแล้วคุณอาจจะต้องโสดต่อไปนะคะในในจังหวะในช่วงมีนาคมนี้สำหรับคนโสดเนาะยังไม่เป็นจังหวะที่ดีแต่ถ้าอยู่คนเดียวแล้วแล้วสบายใจนะคะค่อนข้างจะดีกว่าที่จะมีคู่เพราะว่าคนที่เข้ามาช่วงนี้ถ้ามีนะคะจะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ พูดอย่างทำอย่างหรือเป็นคนที่พูดมากพูดเยอะขี้โม้นั่นเองนะคะในช่วงจังหวะของเดือนมีนาคมคนโสดยังไม่เป็นจังหวะที่ดีสักเท่าไหร่แต่ถ้ามีคนคุยเข้ามาถามว่าคุยได้ไหมลองคุยดูนะคะคุยไปถ้ามันไม่ใช่ก็ผ่านนะคะจะเป็นคู่ผ่านทางมาผ่านมาให้ให้ได้เราให้ได้รู้จักแล้วก็ผ่านไปก็ได้นะคะแต่โดยรวม ในในไพ่เนี่ยจะบอกว่าคนโสดยังต้องโสดต่อไปนะคะ ในส่วนของคนที่คบหากันบ้างนะคะคนที่คบหากันมีเกณฑ์คุยกันในเรื่องของอนาคตนะคะมีเกณฑ์วางแผนบางคนอยากมีบุตรนะคะบางคนวางแผนในเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายนะคะแต่ต้องรอหน่อยนะคะแต่มีเหมือนกับการคุยกันปรึกษากันในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานหรือการอยู่ด้วยกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะหรือบางคนเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วมีแผนที่อยากอยากมีบุตรนะคะอยู่ดีๆก็อยากมีลูกอะไรเงี้ยนะคะมันเป็นจังหวะที่เหมือนกับต้องต้องทำให้ถูกต้องนะคะดูแล้ว สิ่งที่คุณคาดหวังไว้จะประสบความสำเร็จนะคะบางคนอาจจะอยากมีบุตรก็จะได้นะคะบางคนอาจจะ คุยในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานก็จะมีแผนนะคะหรือคุยกันอาจจะได้คุยในเรื่องของการมั่นหมายไว้ก่อนอย่างนี้ก็ได้มีข่าวดีในเรื่องของการ คบกันนะคะจะชัดเจนนะคะในช่วงมีนาคมนี้สำหรับคนที่คบหากันเนาะใครถ้าถามว่าคนที่ มีปัญหากันล่ะนะคะ อาอาจจะเป็นในลักษณะของปัญหาเก่าๆนะคะถ้าทะเลาะกันเนี่ยก็อาจจะกลับมาคุยในเรื่องปัญหา เดิมๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันยืดหยุ่นได้หรือปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านไปนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะคุยกันไม่ไม่รู้เรื่องนะคะในปัญหาเก่าๆจะกลับมาทะเลาะกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอยู่กับปัจจุบันและอนาคตดีกว่านะคะไหนที่มันผ่านได้ผ่านไปนะคะอย่าไปคุยนะคะถ้าคุยแล้วทะเลาะกันเนาะค่ะอันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงเพราะมันก็มีเกณฑ์ในในเรื่องของอารมณ์เก่าๆเข้ามานะคะในช่วงมีนาคมนี้บางคนคิดถึงเรื่องเก่าๆบางคนคิดถึงแฟนเก่าก็ได้เช่นกันนะคะอย่าเอาไปเปรียบเทียบกันเนาะสำหรับคนใหม่และคนเก่านะคะ ไม่มีใครนะคะที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ขอให้ดีที่สุดสำหรับคุณก็พอนะคะการคบหากันอยู่ที่ การดูแลกันนะคะดูที่การดูแลกันอย่าดูที่คำพูดนะคะเพราะดูแล้วคุณอาจจะบางคนอาจจะหลงคารมนะคะแรกๆหลงคารมคู่บางคนได้คู่ที่มีคารมดีนะคะอาจจะเป็นแนวโน้มในลักษณะของคนเจ้าชู้ นะคะแต่พอที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้เนาะแต่พออาจจะอาจมาเจอคุณเขาอาจจะหยุดก็ได้นะคะอย่าไป อย่าไปยึดติดกับอดีตนะคะเพราะว่า ช่วงเนี้ยคุณจะมีเกณฑ์เหมือนกับคิดถึงเรื่องเก่าๆหรือปัญหาเก่าๆมาให้ระแวงมากเกินไปแล้วมันจะทำให้ไม่มีความสุขในปัจจุบันเนาะนี่ฝากไว้ด้วยนะคะเพราะว่าดูแล้วยังไปต่อได้ยาวๆนะคะสำหรับคุณที่มีคู่นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วแล้วบ้างนะคะช่วงนี้ก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆไม่ไม่ไม่มีปัญหาแต่ค่อนข้างจะไม่มีเวลาให้กันเพราะว่าบางคนอาจจะมีคู่ต่างประเทศคู่ต่างชาติหรือบางคนคู่อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปทำงานหรือเรานี่แหละนะคะทำงานเกี่ยวกับการเดินทางต้อง ต้องแยกกันนะคะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาโน่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะเป็นในช่วงจังหวะที่เครียดเพราะว่าเครียดที่ไม่มีเวลาให้กันแต่ความรักยังรักและคิดถึงกันดีนะคะยังยังไม่มีอะไรที่น่าห่วงดูให้คบกันแบบผู้ใหญ่อย่าคบกันแบบเด็กๆงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนะคะเพราะมันจะมีในลักษณะของการเครียดคิดมากเข้ามาแต่โดยรวมคู่ของคุณเป็นผู้ใหญ่นะคะคุณเองก็เป็นผู้ใหญ่พอสมควรในราศีกุมเนี่ยนะคะเอ่อเพราะฉะนั้นแล้ว ให้เชื่อมั่นและมั่นใจคู่นะคะ คุณและคู่ยังไปต่อกันได้เพราะว่าเป็นลักษณะของเหมือนกับเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะช่วงนี้เป็นช่วงเหมือนบางคนอาจจะสร้างเนื้อสร้างตัวบางคนอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะแล้วก็ต้องไปทำนะคะที่ที่ไกลบ้านอันนู่นนี่นั่นหรือการงานค่อนข้างที่มีเกณฑ์เดินทางไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคู่ของคุณมันก็เลยค่อนข้างที่จะ บางคนอาจจะนานๆมาเจอกันก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ให้เชื่อมั่นนะคะยังรักกันดีนะคะคู่ของคุณโดยรวมก็ถือว่าเป็นคู่กันนะคะที่อยู่ด้วยกันนะปัจจุบันถ้าเขาอายุมากกว่าหรือเขาอายุมากกว่าแต่มีมีอุดมการณ์หรือคำพูดหรือการ วางตัวเป็นผู้ใหญ่นิ่งๆนะคะเขาจะเป็นเป็นอะไรที่ดูแล้ว จะแก่กว่าอายุอะไรเงี้ยนะคะก็ถือว่าเป็นคู่ของคุณนะคะบางคน จะเป็นคนที่อายุน้อยแต่ หน้าแก่อย่างนี้ก็ได้หรือคนอายุเยอะหน้าอ่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะด้วยด้วยวัยวุฒิหรือด้วยการทำงานของเขาค่อนข้างจะซีเรียสนะคะเขาก็ดูค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่แต่บางคนน่ะเขาอาจจะเป็นคนที่มีอายุเยอะกว่ามากๆนะคะหรือรักต่างวัยนะคะค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องของคนที่อายุเยอะกว่าเนี่ยค่อนราศีกุมส่วนมากแล้วคนที่คู่เนี่ยจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่ามากๆนะคะโดยรวมนะคะที่ดูมานะคะแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภมีนะคะโชคลาภมาจากการเดินทางนะคะป้ายทะเบียนรถสีดำนะคะหรืออาจจะเป็นในลักษณะของเอ่อคนที่ คนที่ เหมือนกับเดินทางแล้วแล้วมี ticket หรือในในเรื่องของการเดินทางที่ต้องซื้อตั๋วอะไรเงี้ยนะคะเลขนำโชคจะมาจากเลข number นะคะหรือเรา บางคนอาจจะไปเยี่ยมคนป่วยที่ ที่โรงพยาบาลในวันที่ใกล้ๆหวยออกเนี่ยนะคะหรือเลขเลขห้องหรือเลขเตียงนะคะให้โชคได้นะคะอันนี้ลองดูนะคะเลขนำโชคนะคะเลขศูนย์นะคะเลขศูนย์เลขเก้านะคะเลขสองและก็เลขหนึ่งค่ะหนึ่งเก้าศูนย์สองนะคะเลขนำโชคเนาะแล้วก็ในส่วนของสุขภาพนะคะ สุขภาพค่อนข้างโดดเด่นนะคะโทษทีค่ะค่อนข้างดีนะคะ ช่วงนี้นะคะแต่อาจจะเป็นในลักษณะของการให้พักผ่อนให้เยอะๆนะคะช่วงนี้คุณอาจจะพักผ่อนน้อยหรือมีเวลานอนน้อยเพราะว่าการงานของคุณค่อนข้างจะ ไปในทางที่ดีคุณก็อาจจะเร่งงานอะไรเงี้ยนะคะแต่โดยรวมสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะโชคลาภมีร่างกายแข็งแรงการเงินเด่นการการงานดีความรักดีนะคะโดยรวมถือว่า ดีเลยทีเดียวนะคะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกุมในเดือนมีนาคมนี้ค่ะก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ